ครูริชี่จะมาบอกเคล็ดลับในการให้ทานที่พุทธะได้มีบอกไว้แต่เราส่วนใหญ่เราไม่รู้ก็คือว่าผู้ให้ของที่พอใจย่อมได้ของที่พอใจ ต่อไปนี้เป็นคำของพุทธะนะ ผู้ให้ของที่พอใจย่อมได้ของที่พอใจ ผู้ให้ของที่เลิศย่อมได้ของที่เลิศ ผู้ให้ของที่ดีย่อมได้ของที่ดี และผู้ให้ของที่ประเสริฐย่อมเข้าถึงสถานที่ประเสริฐ นรชนใดให้ของที่เลิศให้ของที่ดี และให้ของที่ประเสริฐ นรชนนั้นจะบังเกิดณที่ใดๆ ย่อมมีอายุยืนมียศดังนี้ นี่เป็นสิ่งที่พุทธะบอกเอาไว้ ก็คือสรุปง่ายๆคือ เราให้สิ่งใดเนี่ย ผลที่กลับมาเนี่ย เราก็จะได้รับสิ่งที่เป็นลักษณะแบบนั้นน่ะ ก็คือถ้าเราให้ของที่เป็นเลิศของดี เราเนี่ยชีวิตเราก็จะมีแต่การได้รับสิ่งของที่ดีๆ สิ่งของที่เป็นเลิศ ก็คือให้อะไรออกไปก็คือจะได้รับสิ่งนั้นกลับมา นี่คือจริงๆก็คือตามกฎสัจธรรม สากลก็คือมีพิสูจน์แล้วด้วยทางวิทยาศาสตร์ก็คือว่าถ้าเราให้อะไรให้อะไรออกไปเนี่ยก็คือจะได้สิ่งนั้นกลับเข้ามา ถ้าเราให้ความรักออกไปเราก็จะได้รับความรักกลับเข้ามา ถ้าเราให้เงินออกไป เงินก็จะหมุนเวียนกลับเข้ามา นั่นก็คือเป็นการที่บอกว่าทำไมเราควรที่จะมีการบริจาค ออกไป ทั้งเงินทองข้าวของควรจะมีการแบ่งปันออกไป เราถึงจะได้รับสิ่งเหล่านั้นกลับเข้ามาในชีวิตด้วย ดังนั้นการให้ทานเนี่ย